สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky นะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับฝนตกพรำๆเนี่ยอากาศน่านอนมากนะแต่ผมจะไม่นอนนะผมจะมาอธิบายตัวละครโอบาไนนะครับเป็นเสาหลักงูนะครับที่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยมีคนใช้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกับไปเพิ่มเกรดศัตรูนะเพราะว่าเขาตีตีแบบบ่อยมากนะบ่อยบ่อยจนแบบรู้สึกแบบไปเพิ่มเกรดแล้วทำให้แต่ตัวได้บัฟแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายใส่เราจนแบบทีมเราตายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันน่าเล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวโอบาไนนี้กันเลยนะครับเอ่อโอบาไนใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงธาตุน้ำเนาะอาจจะอยู่ล่างๆหน่อยโอบาไนเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่เท่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของท่าไม้ตายของโอบาไนนะครับโอบาไนเนี่ยถ้าเราท่าไม้ตายเนี่ยคือลมหายใจของงูนะครับสามรูปแบบดังนั้นนะเดี๋ยวผมก็งงๆนะโอเคสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูแบบสุ่มสี่ตัวนะครับก็สุ่มไปนะครับก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะและหากเป้าหมายมี เอช พี ต่ำกว่าคุณเองนะครับมันจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายนะครับก็อย่างเช่นว่าไม่ว่าเหมือนกับผมว่า เอช พี เราอะมากกว่าหนึ่งก็ถือว่ามากกว่านะครับแล้วศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สมมติว่าเลือดของเขาหนึ่งล้านนะครับเขาจะได้ความเสียหายเพิ่มเติมคือ สองแสน นะครับแล้วสูงสุดนะครับสูงสุดก็คือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของของ Attack นะครับของตัวโอบาไนเองนะครับแต่ถามว่าพันพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโอบาไนก็มันไม่น่าจะถึงนะมันต้องเลือด เอช พี ต้องสูงมากๆนะครับอันนี้มันสมมติตอนนี้เรามีรูนอยู่นะครับแล้วเราเพิ่ม เอช พี ของโอบาไนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะนะครับหรือว่าศัตรูเพิ่ม เอช พี ไปเยอะนะแต่โอบาไนก็ต้องมากกว่าศัตรูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเครื่องรางของโอบาไนเนี่ยมันควรที่จะเป็นเหมือนกับเพิ่ม เอช พี นะสายเหมือนกับ เอช พี แบบล้วนๆเลยนะเพื่อที่จะทำให้เลือดของโอบาไนเนี่ยมากกว่าศัตรูนะครับทำไมก็ได้นะครับก็คือจะได้เสียความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความแรงเพิ่มขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เป้าหมายมึนงงเป็นเวลาสอง turn นะครับโอ้ดีมากๆเลยนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเรามีเลือดนะครับมากกว่าทั้งสี่ตัวที่เราโจมตีเนี่ยศัตรูก็มีโอกาสมึนงงนะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือผมถือว่าเยอะมากนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มเหมือน Armor Break นะครับก็คือเหมือนเกราะนะครับเกราะคล้ายๆเกราะของของเหมือนกับที่ของโทโมยะมั้งแต่ว่าเพิ่มตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะครับถ้า combo กับโทโมยะได้เนี่ยก็คือจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าอืมก็ถึกนะแล้วแถมว่าเป็นตัวที่ที่แบบเขาเรียกอะไรอะ เพิ่มเลือดอยู่แล้วนะ เหมือนกับสายเลือดอยู่แล้วนะ ยิ่งไปกันใหญ่นะ ความอึดความคงทนเนี่ย โอโบไนก็จะได้เปรียบคนอื่นนะ เพราะเราเน้นเน้นสาย เอส พี นะครับ อ่ะแล้วมาดูกันครับในส่วนของ อ่า skill ติดตัวนะครับ ก็คือเพิ่ม เอส พี ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหาย critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เยอะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มความเร็ว ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เร็ว เร็ว เร็วอยู่นะครับ อันที่สามนะครับ ใครก็ตามในการต่อสู้ที่ใช้พลังงานจะเพิ่มขึ้น เพิ่ม Attack ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn และฟื้นฟู เอส พี สูงสุดของคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่น นั่นหมายความว่าไงครับ ถ้าหากมีเพื่อนใช้ท่าไม่ตายครับ เอ่อ โอเวอร์ไนเนี่ยนะครับ จะเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอส พี สูงสุดของ โอเวอร์ไนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเลือดเยอะนะครับ สมมุติว่าเลือดล้านหนึ่งนะครับ โอเวอร์ไนก็จะฮิวแสนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่าไม้ตายบ่อยๆเนี่ย โอเวอร์ไนก็จากแบบเลือดน้อยๆ ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ดงอกอักชานะครับ เมื่อพันธมิตรใช้การโจมตีพื้นฐานหรือทักษะเนี่ย สร้าง Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัวเนี่ยครับ เนี่ยครับ คือมันไปเพิ่มเกรดท่าไม้ตายของศัตรูนะครับ ในส่วนนี้ก็คือถ้าหากเราเหมือนกับตีธรรมดาหรือตีทักษะเนี่ยไม่ใช่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ใน turn แรกเนี่ย สมมติว่า turn แรกปุ๊บตีไปเนี่ย ก็ไปเพิ่มเกรดศัตรูนะครับ ให้ให้เยอะขึ้นนะครับ แต่เพื่อนๆรู้เลยไหมครับ การเพิ่มเกรดศัตรูเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ผมก็จะบอกว่า เอ้า ไปช่วยแบบทำให้เขาใช้ท่าไม้ตายเร็วขึ้นใช่ไหมครับ แต่ณปัจจุบันครับ มีตัวหนึ่งที่เหมือนกับถ้าหากว่าเกรดไม้ตายของศัตรูเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย พลังโจมตีเขาจะเพิ่มขึ้นนะ เพื่อนๆทายซิว่าตัวอะไรครับ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ แน่นอนครับ เป็นตัวอาคาสะไฟนั่นเองครับ อาคาสะไฟนะครับ ถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมีเกรดนะครับ มีเกรดเหมือนกับเยอะนะครับ ก็จะต่อยแรงขึ้น สมมุติว่าหนึ่งหน่วยนะครับ หนึ่งหน่วยของเขาเนี่ย ก็เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหากว่าเป็นร้อยหน่วยนะครับ ก็ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังโจมตีของอาคาสะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าโอเวอร์ไนเพิ่มเกรดศัตรูใช่ไหมครับ และถ้าหากว่าในการที่อาคาสะต่อยนะครับ ศัตรู ศัตรูมึนงงอีกครับ แล้วมันก็ทำให้อาคาสะครับ เหมือนกับได้ ได้ buff เหมือนเกรดไม้ตายเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าตัวโอเวอร์ไนเนี่ยครับ มันสามารถ combo กับอาคาสะไฟได้นะครับ และเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นตัวเดียวนะ ที่เคยเพิ่มเกรดของศัตรูนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นว่าแบบบางทีอ่ะ ตัวที่เราคิดว่า แบบ ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ มันสามารถกับ combo กับตัวโหดได้นะครับ ผมก็เลยเออ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัวโอบาไนนะสำหรับใครที่ชอบชื่นชอบตัว โอบาไนนะเป็นเสาหลักงูเนี่ยนะครับผมคิดว่าอืม เล่นคู่กับอากาศไฟอ่ะ มันจะเทพนะ ผมคิดมันเทพนะแล้วมีหลายตัวนะที่หากว่า เหมือนกับ เพื่อนๆลองอ่านหรือว่าลองลองใช้ combo ของมันดูแล้วมันเออมัน work แฮะ มันก็น่าสนใจนะครับก็ ทำให้ตัวละครนั้นน่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้เพื่อนๆสนุกไปกับเกมด้วยครับเพราะว่า อันเนี้ยตัวนี้อาจจะชอบแต่ว่ามันไม่โหดมันไม่เก่งเงี้ยเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใช้มันนะครับแล้วไปใช้ตัว meta บางทีใครจะรู้นะครับว่าการ combo ของตัวโอบาไนเนี่ย กับอาคาสะไฟเนี่ยมันจะเป็น meta ขึ้นมาจริงไหมครับเมื่อได้รับเมื่อแบบเหมือนกับฟังคลิปที่ผมเนี่ยอธิบายเนี่ยเอ้ยเพื่อนอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันสามารถที่จะ ทำ combo กันได้นี่เอ้ยจะมีตัวอื่นหรือเปล่านะก็ลองมาคุยกันได้ครับว่าตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะ combo แบบนี้ได้นะครับอย่างเช่นอ่ะผมในอนาคตมันจะมีเลนปีศาจใช่ไหมมันก็สามารถกับ combo กับ ซาเนมิได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าทุกตัวในเกมนี้มัน support ซึ่งกันและกันนะครับอยู่ที่เราจะประยุกต์ใช้เราจะทำอะไรให้มัน เหมือนกับน่าเล่นมากยิ่งขึ้นครับเราจริงๆการสนุกความสนุกของเกมหรือว่าความสนุกของของแบบเกมเนี้ยนะครับความสนุกของอะไรแต่แล้วแต่ที่เราเล่นอยู่อะไม่ใช่ว่าเกมนี้เกมเดียวนะครับความสนุกของมันเนี่ยมันคือเหมือนกับเราอะได้บุกเบิกนะครับอะไรที่แบบคนอื่นไม่เคยทำแล้วก็ มันทำให้เราแบบ รู้สึกมีความสุขในการเล่นเกมรู้สึกมีความมีความกระตือรือร้นว่าเอ้ย การ combo แบบนี้การทำแบบนี้มัน มันแบบแตกต่างจากคนอื่นแล้วมันก็ดีด้วยนะ นะครับผมก็ฝากโอบาไนนะครับเสาหลักงูนะครับให้เพื่อนๆลองพิจารณากับตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับจากที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็ถ้ามีอาคาสะไฟเนี่ยก็ลองเล่นมันสักนิดนึงนะครับมันก็น่าจะเป็นตัว meta นะที่ ไม่เคยมีใครนะครับแม้แต่แม้แต่เซิร์ฟเวียดนามผมก็ไม่เคยเห็นคนเล่นโอบาไนนะ มันอาจจะ คลิกกับเพื่อนๆนะครับทั้งทั้งชอบตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ได้เล่นด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความสุขมากๆนะครับกับตัวละครที่เรารักนะครับโอเคครับ วันนี้เนี่ยนะฮะก็ จบการอธิบายนะครับความสามารถของโอบาไนนะครับ เสาหลักงูเนี่ยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเกจท่าไม้ตายเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะให้ บัฟเกจท่าไม้ตายให้ศัตรูเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ ไม่ใช่แบบ ไม่มีประโยชน์ซะทีเดียวนะครับก็ ขอฝากนะครับ ช่อง SuperLucky นะครับให้เพื่อนๆ คอยติดตามคอยถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ ผมก็ดีใจนะครับก็คือจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงวันนี้ก็ ฝันดีนะครับผม กับบรรยากาศที่ ฝนตกพรำๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ